เธอช่างเหมือนจะเป็นดอกกุหลาบตอนเวลาเดินผ่านมาใจกันดอกไม้เผลอแป๊บเดียวเธอก็ปล่อยมือจากทำเอายืนตัวสั่นเธอพอนึกออกไหม I wanna kiss นั่งชิวอยู่ริมหาดทรายนั่งยิ้มว่าจากไปดันไปคิดถึงอยู่แต่เขาไอเราไม่อยากจะเหงา